อืมละไม่ได้นะแม่เขาจัดนะ
ตะกร้าคือฮอตสุด
โอ้คุณแม่เขาไม่หยุด
เออคุณแม่เขาเลิศนะ
ฮอตสุด
อืม
แต่เขาก็เซ็นสัญญาซะ
ไม่มีปลายทางถูกต้องค่ะ
ไม่มีค่ะ
ดูสิว่าใครจะทุ่มกว่าใคร
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรโอ้โห
เอ้ย โอ้ย
แข่งกันแล้ว
โอ้ย
ใครจะทุ่มกว่าใคร หมายถึงว่าแม่
เฟิร์สบอกว่าแคปแล้วนะจ้างด้วย
ฮะ
เฟิร์สบอกว่าแคปแล้วนะจ้างด้วย
แคปเก่งแคปเก่ง
อ่า
ไม่เห็นหน้าไม่รู้ว่าใคร
รถ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นยังไงก็ต้องจ้างแบบนี้ดีมาก
โอ้ลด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 
รถ
ๆไม่ประเด็นคือน้องก็น่ารักด้อมก็น่ารักอวย
ลด โอ้
ดอมน่ารักม
ยศ
โอ้ยศค่ะยศเข้าค่ะ
ากแม่ยศเยอะมาก
แม่ยกเยอะมากค่ะ
จริงๆด้อมน่ารักมากปกติเวลาเราแบบเราไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ศิลปินเพราะด้อมห่วงด้อมจะนู่นนี่เมื่อกี้ไปนั่งคนเดียวด้อมก็เล่น
อ๋ออ๋อใกล้ไม่ได้ หูได้
อ่
ด้วย happy
ด้อมน่ารัก
า
น้องกินไปรู้สึกรักด้อมมากขึ้นไหมคะเมื่อกี้เขาทำของใส่
อุ้ย
อ่า
อุ้ยตายแล้ว
เขาเขาโปรยเสน่ห์ใส่ข้าวไปนะคะเมื่อกี้เลิศมาก อ่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะระบบ TikTok เนี่ยเร็วๆค่ะ
รสชาติเป็นยังไงครับ น้องบอส
พูดไม่ออก
เออ
ใครก็ได้ไปช่วย
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
ไปช่วยน้องขายทีปะ
ไฮโซ
น้อง
แหละ
น้องหิวมากเลยอะ
ฉัน
อืม
เฟิร์สสั่งปลาสลิดเลย
ไป ช่วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอปักก่อน โทษนะตอนนี้ก็ต้องนั่งทำหลังบ้าน
พ่อค้าหิวนะ
พ่อค้าหิวต้องให้เวลาพ่อค้ากินหน้าไลฟ์ด้วย อ่า
ดูจากข้าวนะคะ
เหลืออีกกี่เท่าไหร่เหลืออีกเท่าไหร่
อร่อย
ตอนนี้ออเดอร์น้ำพริกทางกุ้งค่อนข้าง slow ทุกคนอาจจะรอปลาสลิดเราจะขึ้นปลาสลิดเลย
อ่า
อ่ะขึ้น
ไหม
ขึ้นเลยค่ะ
ไปเลยขึ้นไปเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
พี่พี่รอปลา
ทุกคน
หนึ่ง
สลิด
ต้องการสุขภาพ
หนูก็จะรอ หนูเอาด้วย
ใครที่รอปลาสลิดจัดเลย
จัดเลยได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอแก้ราคาเคลียร์ราคาทำโปรให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเคลียร์ราคานะคะ
รออยู่ค่ะ
เอากี่กระปุกครับปลาสลิด
ไหน
สามกระปุก
อุ้ย ร้อย
เขาเอาสาม
อืม
อ่า
กระปุก
อ๋อสามกระปุกโปรสามกระปุกเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องทำบอกเขาได้ลูก
โปรสามกระปุกปลาสลิดนะคะเราจะให้ราคาเท่ากันใช่ไหมคะ
เท่ากันอย่าไปหวัง
เป็นไรมันชอบ
ทำโปรให้เรียบร้อยจัดเลย
โปรมาแล้ว
ปักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
บะหมี่
มาปลาสลิดพร้อมปลาสลิดพร้อม
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อ่า
มาครับ
มาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับของจริงครับของจริง
ครบครบร้อยมีเอวหวานไหม
ผมขอขอไอ้นี่นะครับ
เอวหวานจะจุกเลย
พระพระเพิ่งสึกเงียบๆ
คือ คืออะไรอ่ะ
ตามไม่ทันกันอีกแล้ว
บอสเล่นแล้วบอกแม่ด้วย
พระเพิ่งสึกเงียบๆ
ทิศอะไรวะ อะไรหน้าอะไร
เข็มทิศ
อุ้ย
ทิช
ทิชชู
โอ๊ ย น้องถ้าน้องเล่นมุกอย่างนี้พี่จะเดินไปกินข้าวกับน้องแล้วนะคะ
เงียบเงียบ เอาไปแล้ว เงียบเงียบ
พี่สงสารป้าด้วยป้าเร็วป้าเร็ว
ป้าไปไม่ทัน
ป้าอย่าเไม่ตอนนี้ป้าอยากกินข้าวกับน้อง
ป้า ช่วยหน่อย ป้าช่วย
มาครับทุกคน
น้ำพริกสีชมพู
แฟนคลับเธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันทำ
อ่ะ
ฉันทำให้ฉันทำให้เธอพูดมาเธอท่องมาเร็วฉันจะโยนให้ อืม
เมื่อคืนกินแบบไม่สน
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตอนนี้เอาอะไรคะเอาอะไรคะ
มีน้ำเย็นไหม น้ำเย็น ขอน้ำเย็นได้ไหมครับ
น้ำเย็นโอเคน้ำเย็นเห็นไหมล่ะดูแล
แล้วกลิ่นฟุ้งมาทั้งห้องตอนเนี้ย
ฮะ
ดีสุด
หอมหอมเลยอ่ะหอมหอมเลยอ่ะ
อ๋อมันร้อน
ๆเอาทำไมคะ
ให้มันอุ่นไง
หนูแล้วมันไม่เป็นไรเหรอลูก
ปักไว้แล้วปักไว้แล้ว
พี่น้ำหวานคะน้องเอาน้ำเย็นเติมเออบะหมี่
เอาเดี๋ยวจะได้
จะได้ไม่ร้อน
ไม่มันอุ่นกับ
ร้อน
จะได้พร้อมทาน
พร้อมทานไง
อ่ะน้อง
น้ำพริกโรยเลยค่ะ
วิธีการเป็นแบบนี้เนาะ
ฮะ ใช่
อืม
จะได้กินเร็ว
โอ้โห
ยังไงนะ
แต่ปลาสลิดกดกันด้วยนะคะ
ใช่
ๆใช่ ปลาสลิดมาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วค่ะ
คุณบอสไนติงเจล
อะไรไม่เท่าไหร่
งานก็เยอะ
เออ
เขาบอกงานก็เยอะทำไมทานบะหมี่ล่ะ อ๋อไม่มันเป็น อ่า เป็นเรียกว่า
นี่ถูกต้อง
ไม่แต่มันเป็นของ
เหี้ย
เออมันเป็นของที่ทานแล้ว
อ่าอย่าไปตอบ
เหี้ย
ที่
เร็วๆค่ะกดเร็วๆปลาสลิด
มาปลาสลิดมาแล้ว
ปลาสลิดนะปลาสลิด
เดี๋ยวปลา ปลาสลิดกำลังจะว่ายกลับชลบุรีแล้วค่ะ
อ้อย
บางบอ
อ๋อบางบ่อ
บางบ่อบางบ่อ
ก็บางบ่อก็อยู่ชลบุรี
สมุทรปราการค่ะสมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการนะ
ค่ะ
การเร็ว
แม่สั่งปลาสลิดแล้วหกกระปุกค่ะ
ก็บางบ่อก็มีชลบุรี
รอทานกับไข่เจียว
อ๋ออันนี้ก็ทุกบ่อ
เออ
ปลาสลิดนี้เป็นบางบ่อเพราะว่ามันมีแค่บางบ่อที่เป็นปลาสลิด
ไม่
ใช
จริง
ไม่ใช่ทุก่บ่อ
ใช่ไม่ใช่ทุกบ่อฮะ
อีกบอกคือเป็นปลา
หิวเลย
ถูก
ปลานิล
เออปลาทู
เล่นทำไมเล่นทำไมคำถามอะ
อันนี้ไม่ใช่ปลานิลไม่ใช่ปลาดุกนะคะปลาสลิดแท้
ดูผิวๆนะคนเนี้ย
อืมปลาสลิดแท้นะฮะ
จากน้ำพริกแม่อ้อ
โอ้ยทรมานคนดูทางบ้าน
โอ้ทรมานคนดู
อืม
ทางบ้านก็คือห้าทุ่มตอน
แล้วทรมานทรมานฉันด้วย
น้ำพริกแม่อ้อนะครับทุกคน
นี้ก็ต้องลุกมาม่ากันแล้วนะคะ
ทางบ้านไม่เท่าไหร่คนในขั้นเนี่ยตอนเนี้ยทรมานมาก
ตอนนี้ทรมานทีมงานแล้วนะคะตอนนี้
รสชาติ
หมุดต้องขึ้นตลอดหมุดต้องขึ้นตลอดต้องกด
อร่อยเค็มๆนะทุกคน
หมดขึ้นค่ะหมด
ขึ้นหมดแล้ว
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นอยู่
หมดค่ะหมดค่ะ
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะขึ้นอยู่ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับ
อ่ะช่วยตอบคำถามนี้หน่อยเป็นคนตราดไหมคะ
เป็นคนตราดครับ เป็นคนตราด
เป็นคนตราดอ่ะวาง
เสิร์ฟน้ำเปล่าหน่อยจ้า แต่น้อง
อ่าเลิศเลิศโอ้โหดูแลดี
อ๋อขอบคุณครับ
อ่ะเป็นไง
มาก
โอ้
ล่ะ
เธอทำของเมื่อกี้เธอเอาน้ำไปทำอะไรมา
โอมจงรักจงหลงใส่เนี่ย
อุ้ยตายแล้ว นี่เธอดูสิเธอดูทำคนนี้หนักเลยสั่นหมดเลย
ร้อยบ้านพันบ้านร้อยบ้านพันบ้านร้อยบ้านพันบ้าน
เขาเขาพนมมือกันอย่างนี้แล้วครับ
เปล่า มันป่วยอยู่
เอ๊ะอะไรนะคะ
แล้วก็ต้องเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่
อะไรนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
แน่นอน ทางบ้านต้องเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่แน่ๆ
ทางบ้านต้องการพรีเซนเตอร์คนใหม่
แรงมากตอนนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เข้าน้องแล้วนะคะ
ไม่ได้ อืม
เอาละ
อืม
เข้าทุกอย่างเลยวันนี้ เร็วๆเร็วๆอุ้ยปลาสลิด slow มากปลาสลิด slow มากทุก
โอ้
คนในบ้านก็ทรมานเลย
คน
แสดงศักยภาพของด้อมบอส
อ้าวเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครรอ ใครรอปลาสลิดอยู่
ใครรอปลาสลิดจัดเลยนะครับทุกคน
ปลาสลิดมาแล้วนะคะ
โอ้
ไม่ slow เนาะไม่ slow ค่ะ ไปค่ะไปต่อค่ะ
มาละมาละ
โอ้
น้ำพริก
ยังไม่
ย
ปลาสลิดมาแล้วนะคะ
ยอม
ตอนนี้ตะกร้าปลาสลิดขึ้นแล้วนะคะ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ใช่สิอันนี้คางกุ้ง
เปิดปลายทางบ้างเปิดไม่ได้ค่ะที่รักค่ะเคยเปิดแล้วค่ะ
อันนี้ปลาสลิดนะคะ
เคยเปิดแล้วไม่ไหวค่ะที่รัก
อุ้ยน่าทานมากค่ะ
อันนี้คางกุ้งซึ่งจะหมดไปแล้วเปิดให้ใหม่เลยค่ะ
<laughs>
โอ้โห
อันนี้คางกุ้งนะคะ
ใช่ นี่คางกุ้งอันนี้ปลาสลิดนะครับ
ขึ้นตะกร้าฮอตห้าสิบแล้วค่ะ
ทุกคนต้องบอกว่าอร่อยมากๆ
อันนี้ปลาสลิดนะคะ
ใครที่อยากจะทานนี่
อ่าปลาสลิดขึ้นฮอตขึ้นฮอตห้าสิบแล้วนะ
เปิดดูเลยนะคะ
ขึ้นฮอนห้าสิบแล้วขอบคุณครับ
ครับ กดลงตะกร้าแล้วกดชำระเงินกันด้วยเลยนะครับ
อันนี้คางกุ้งแบบเข้าโรงเรียนมานะคะ จัดเป็นระเบียบเรียงตัว่
ใช
สด
กัน
เออ
นี่
กุ้งตัวใหญ่ม
โอ้
คางกุ้งเน้นๆเลยนะครับทุกคน
าก
น่าทานมากค่ะ
อืม
ปลาสลิดฮอตมากนะคะ ตอนนี้
โอ้
หืม
ความเผ็ดต่างกันมากไหมคะ
ใครอยากให้บอสฮอตนะคะ จิ้มปลาสลิดไปเลยค่ะ
เห็นแล้ว อาจารย์จะเป็นแบบ
ใคร support งานพรีเซนเตอร์ช่วยน้องหน่อยนะคะ
อืม
ปลาสลิด
น้องหิวน้องหิว
วันนี้น้องยังไม่ได้เต้นเลยค่ะ
เออ น้องยังไม่ได้เต้นเลย เดี๋ยวน้องกินเสร็จแล้วค่อยเต้น
โอ้ยไม่ละอ้วก
น้องน้องน้อง
เติมพลังเติมพลัง
โอ้ยอ้วก
น้องบอกว่า
เฮ้อ
สองร้อยบ้านวันนี้น้องจะเต้นนะคะ
เออน้องต้อง
เออ
น้ำพริกสองร้อยบ้าน
เบาๆเต้นแบบ
มีคนบอกออกจากไลฟ์ก่อนไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จก่อน
อย่านะคะ อย่านะคะ
ต้มได้แต่ต้องดูด้วยนะ
อ่า support น้องไปถึงหนึ่งร้อย support น้องไปถึงหนึ่งร้อยหรือยัง กี่บ้านตาล กี่บ้าน
ไปเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่แล้ว
ขอ
ไปยี่สิบบ้านแหละแต่ยังไม่จ่ายไงมันอยู่ในการยังยังไม่จ่ายไง
ขอไปทาง อันนี้แต่ไม่มี
อย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ ถ้าไม่ชำระเงินเดี๋ยวน้องตกเก้าอี้มงกุฎนะ
ใช่
เออ
โอ้
เขาบอกไรหน้าขอขอปลายทางหน่อย เพราะว่าชาวดอมบางคนหลายคนจะ
ถูกไวเหรอ
ถนัดปลายทาง
อ๋อ
ต้องบอกว่าพอดีเราทำราคาขนาดนี้เราไม่ได้มี fulfillment ที่ดูแบบว่า ไม่งั้นมันต้องมีพนักงานเพิ่ม
อืม
มันอืม
เออ อ่ะหมุดหายไปแล้วนะคะ ไม่แต่ว่า
หมดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดบอกเต้นไม่ไหวแล้วแบบนี้
บอสเต้นไหวไหมคะท้ายไลฟ์
ได้อยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย
เขาโอน
เป็นแกล้ง
นะ
อ่ะถ้าจะคลาต้องอืม
อ๋อโอเค
ว่าเราอีกห่อไหมลูก
อย่าลืมชำระเงินนะคะ อย่าลืมชำระเงินนะคะ
เออจริงจะออกไหมลูก
ก็คือกินอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะ ให้ไวเลยตอนนี้นะพี่ปลาสลิดกำลังจ่ายตังค์กันแล้วจ่ายจ่ายตังค์กันแล้ว
กำลังฮอตกันแล้วฮะน้ำพริกปลาสลิดขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้ว
ขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้ว อย่าลืมยืนยันออเดอร์นะครับทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยวันนี้เราขายอะไรบ้าง
หิวรอบดึกเลยค่ะ
นี่ อันนี้คางกุ้งนะครับ เป็นน้ำพริกคางกุ้ง นี่น้ำพริกปลาสลิดเห็นไหมดูเนื้อมันเห็นไหมละเอียดด้วย คางกุ้งเน้นๆคางกุ้งเน้นๆเห็นไหม
ที่รักมาทำก่อนเดี๋ยวพี่จะต้องไป
ผงแบบ แน่นๆเผ็ดนิดหน่อยนะครับทุกคน
ต้องคอยกดปัก
คนไม่ทานเผ็ดก็ทานได้
จิ้มจ่ายจบนะคะทุกคนเลิศ
ถ
ใชู
ก่
เสียงไม่หายเนาะบางคนบอกเสียงหายอีกแล้ว
ไม่หายค่ะ
โอ้โหอันนี้คือกินจริงแล้วล่ะ ทุกคนน่าอร่อยมากคือถ้าไม่กินตามไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
นี่เกือบว่ายน้ำแล้วนะบอสเนี่ย
อุ๊ย
ใช่ ทำไมอ่ะไปไหนอ่ะ
ว่ายน้ำไงกินเยอะเกินจะเป็นปลาอยู่แล้วตอนนี้
จะล้างทำไมอันนี้
คืออะไรอ่ะ
ยังไงนะ
พี่น้อย
เออก็ได้ก็ได้
จ่ายจบเรียบร้อ
ก็ได้ก็ได้
ย ใครยังไม่จ่ายจบนะคะ รอเลยตอนนี้รอยอดอยู่
บออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ อร่อย
ตะกร้าเด้งป่ะ
อ่าโอเคได้ค่ะ
ตะกร้าเด้งแล้ว
ไม่เด้งค่ะไม่เด้ง
ไม่พร้อมจำหน่าย
จริงเหรอ
จ้ะ
อ่าตะกร้าสาม
เฮ้ยไม่เด้งนะ หมดแล้วเหรอ
เหรอ
มัน
ปลาสลิดปลาสลิด
ไม่ได้ขึ้นมาหมด
มีก็ยังปักอยู่เลยนะ
โดนละเมิดไหมครับ
เอ้าไม่โดนไม่โดนสต็อกหมดเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
สต็อกหมด
อ่าหมดหมดสต็อกหมดสต็อกป่ะ
หมดแล้วขึ้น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 น้ำพริกคางกุ้ง
อ้าว
อีกรอบไหมคะ
อ่ะขึ้นน้ำพริกคางกุ้งต่อค่ะไม่ยอม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนะ
ค่ะ
ไม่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 แป๊บ
คะเอฟซี
แต่อย่าลืมชำระเงินนะ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าจะกดเต็มแล้วไม่ได้ชำระมากมัน
ใช่ใช่กดเราไม่ได้ชำระแน่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ใครที่อยู่ในตะกร้าชำระเงินด้วยนะคะ
อย่าลืมชำระกันด้วยนะครับ
มัน
เขาบอกมันขึ้นไม่พร้อมใช้งาน
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ มันหมดแล้ว เดี๋ยวขึ้นเพิ่มให้ค่ะ
อ่ะตอนนี้ไปกลับไปที่กลับไปที่คลองคางกุ้ง
คางกุ้งมามา
คางกุ้ง
คางกุ้งค่ะ
คางกุ้งนะครับคางกุ้งยังกดได้อยู่นะฮะ
คางกุ้งกดได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวหมดนะคะ รีบกดเลย
ได้
เต้น เอฟซี
ได้เลย
เรียกร้องมามากว่าให้เต้นนะคะ ตอนนี้
อิ่มแล้ว
ตอนนี้ตะกร้าปัก
ลุกยังไม่ไหวแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
ปลาสลิดโมด
เคลียร์โทรศัพท์
เดี๋ยวฉีดน้ำหอมปุ๊บเต้นไหวเลย
เต้นเลย ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวเต้นตอนฉีดน้ำหอม
อ่ะอ่ะกดซื้อกันได้เลยนะคะตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
น้ำหอมติดพอไหมอ่ะปะ
เอาเร็วเร็วลูกเบลแม่
เช็ค อืมเช็ค ติดลองเช็คก่อน คุยก่อน มาครับ มาครับ
แคนดี้พิงค่ะ
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยว คือต้องบอกว่าราคามันดีแล้วแบบ ก็เลยไม่มีปลายทางนะทุกคน นี่ กินอิ่มไม่เต้นค่ะอันตราย โอ้ ประจำครับ ทำประจำ กินเสร็จเต้นตลอด สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ไม่ได้เป็นอย่างนี้
นี่คางกุ้งคือตอนนี้ปลาสลิดหมดเดี๋ยวเรากินคางกุ้งให้ดูก่อน นี่
โอ้โห
คางกุ้งเน้นๆนะทุกคน
เน้นๆค่ะ
ใช่
อ่ารบกวนพี่ต้าฝากด้วยได้ไหม
กี่บ้านนี่จะได้เต้นอีกกี่บ้าน น้องมองขารอแล้วน่ะ
นี่นี่เลยตัวนี้เลย
อ่ะไป
อันนี้ไม่กดใช่ไหม
ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
กินอิ่มแล้ว
ตอนนี้มีแต่คางกุ้งสามกระปุกนะ
ใช่ตอนนี้คางกุ้งสามกระปุกอร่อยสิคะน้องไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ไม่เห็น
อืม
เอาเบบี้อ๋อ
น้ำพริกคางกุ้งขึ้นฮอตร้อยร้อยยี่สิบแล้วนะครับ
โหน้องยังกินต่อเนื่อง
อืม
กดลงตะกร้าแล้วชำระเงินด้วย
อย่าลืมชำระเงินนะคะอย่าลืมชำระเงินนะคะ
ใช่อย่าลืมทำอานะครับทุกคน
ก็คือกินใหญ่เลยนะคะ
คืออร่อย อร่อยแบบว่า
อร่อยอ่ะ
เอากลับบ้านไปเลยแล้วเอาไปกินเล่น
น้อง
อืม
เชื่อมั่นว่าน้องจะต้องเอาไปกิน
ก็คือหยุดไม่ได้
น้องหยุดไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้อร่อย
เรื่องกินไว้ใจบอสอุ้ยน่ารัก
อืม
ขอบคุณค่ะ
ดีเวอร์ ขอแบบคละด้วยค่ะคละคละน้ำพริก
โนไม่มีค่ะ
พูดคำไม่ได้นะ
อ่ะขอพูด
พิมพ์ได้
อ๋อ
ไม่มีไม่มีค่ะ
พระต้องกดหนึ่งหนึ่งกระปุก
ไม่มีไม่มีไม่มีเราเป็นอย่างละสามสามผ่านเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะอ่ะ ทุกคนค่ะกดกันแล้วใช่ไหมคะกดกันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะคะสามกระปุก น้ำพริกคางกุ้งสามกระปุก ได้ไหมได้ไหมทุกคนกดทันไหมเขาเหมือนแบบนั่งดูกินอ่ะเขาไม่กดแล้วตอนนี้กดจะ
หิวหิว
ได้ได้ค่ะ อ่ะโอเคเคลียร์ดีกว่าเคลียร์อันนี้ดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อ่ะ
ฮะ
เอาอันอื่นออกเอาอัน
เก็บแล้วเหรอ
อุ๊ยน้อง
อ่ะกินให้อิ่ม
น้องทานอยู่น้องทานอยู่
น้องต้องกินให้น้องกินก่อน
น้องกินให้อิ่ม
แต่น้องยังกินอยู่
น้องทานอยู่
แล้วน้องหันมามองมันหนูเป็นคนใจร้ายเลยอะ
อ่ะเราเราอย่าเร่งน้องให้
ใช่ไม่
อย่าเร่งค่ะ
น้องกิน
อย่า
คือตอน
ก่อน
เร่ง
นี้ทุกคนรู้ไหมพวกเราอ่ะอยากจะเคลียร์แต่ว่าน้องอร่อยมากเราก็อยากพวกเรากดยืนยันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยกินค่อยกินก็ได้ครับค่อยกิน
ไม่ได้กินให้
ทานเลยทานเลย
กิน
อิ่มเลย
ค่ะ
นี้อิ่มเลย
ลูก
กินให้อิ่มลูก ถ้าเกิดน้องพี่ๆเขาเห็นใจเอ็นดูเขาก็จะกดเพิ่มแล้วก็ยืนยันแล้วก็จ่ายตังค์กัน
อืมต้องอิ่ม ถ้าเขารักน้องเขาก็ไม่หย่องลูก
support น้องหน่อยนะคะ
อะไรลูก
support น้องหน่อยนะคะ
อ่า
ไม่อีกอันนึงไปไหน ดี เจไอ
อ่ะ
อยู่นี่ไม่อีกอันนึงไปไหน
ต้องกดเพิ่มใหม่เหรอ
คือตอนนี้น้องมันอร่อยจริงเลยใช่ไหมชอบคางกุ้งมากเลยเหรอ
ได้
เพิ่มใหม่
โอ้เลิศ
อร่อยจนหยุดไม่ได้
แต่คางกุ้งกินกับอีนี่อร่อยเนาะเนี่ยเนี่ย เนาะ
อืม
หนึ่งอันไปเลยเก้าสิบเก้าบาท
ยังไงคะยังไงคะ
ไม่แล้วน้องกินจริงจังเลยนะ
จริงจังอร่อย
บางคนเขาขอหนึ่งกระปุก บางคนเขาขอหนึ่งกระปุกอยากทดลอง ให้ไปเลยหนึ่งกระปุกจาก สองร้อยห้าสิบเก้าเหลือ เก้าสิบเก้า บาท
อือหือ
ต้องให้โปรหนึ่งกระปุกด้วยเพราะอันนี้ต้องเข้าใจนะบางคนเขาอยากแค่ทดลองก่อน
อึ้งคุณซีโออึ้ง
บางคนอยากชิมก่อน
อยากชิมบอสก่อน
แต่เราไม่เคย
ไม่แล้วเธอทำอะไรอยู่ตอนนั้นเธอทำโปรอยู่ป่ะฉันต้องไปไหม
ก็ไม่ต้องให้ให้เขาทำเลย
เราไม่เคยทำแม่
ไม่เคยทำแต่บอสขอใช่ไหม
ตอนนี้ขึ้นฮอตแล้วเพราะคนกดลงตะกร้าแล้วหนึ่งกระปุก
เอา
โอ๊ยยังไม่ทันเปิดเลย
กดเลยกดเลยให้ไวเลยหนู
ไม่เคยได้ราคานี้นะทุกคนนะ
ไม่เคย
ทุกคนไม่เคยได้ราคานี้นะ
งงมากทำหนึ่งกระปุกอีก
อืม
ไม่เคยลดเลยปกติค่ะ
อึ้งมาก
อึ้งมากแล้วคางกุ้งก็แพงกว่าเธอจะให้เท่ากันเหรอ น้ำหวาน
ฮะ
แต่คางกุ้งมันแพงกว่า
เอาไปเลย
เอ้า
ไม่ปกติมันเราออกบูธสองร้อยห้าสิบเก้า เท่ากัน
แล้วนี่เธอให้เขาเก้าเก้า
ก็บอสเขาบอกว่าขอสำหรับแฟนคลับเขาอยู่ให้ปะล่ะอ่ะถ้าเกิดให้ไม่ให้อยู่ที่ไฮโซเบตตี้
อ่ะให้ไปเลยแต่คุณด่าฉันสิเก้าสิบเก้าเอาเลยหนูทำตะกร้าลูกเป็นไรเอ่ย
ถ้าพูดถ้าพูดขนาดนี้ไม่ให้ได้เหรอ
ไม่พร้อมรับหัว
ได้เหรอ
หนูเป็นไรเอ่ย
เก้าสิบเก้าบาท
ปักหมุดหรือยังเนี่ยปักหมุดหรือยัง
ปักแล้วปักแล้ว
หมดแล้วค่ะ
แชร์ไลฟ์แชร์ไลฟ์สุดๆ กดกดสุดๆ
รีบจัดนะครับทุกคน
เร็วๆ เพราะว่าตอนนี้น้องกำลังอร่อยกดเร็วๆเลยนะคะ คนละหนึ่งกระปุก วันนี้ไม่ไม่เขินเพราะพี่คนสวยไม่ได้มาอ๋ออ๋อนึกว่าพูดถึงพี่ ว้าวมาก ว้าวมากกดเลยค่ะ ว้าวมากกดเลย เลิศ
พี่แพทพูด
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่
ไม่ค่ะ
พูดได้เลิศมาก
เลิศมาก
แฟนคลับ
จึ้งๆค่ะ
ชอบค่ะ
หนึ่งกระปุกขอลองก่อนค่ะ ตอนนี้ขึ้นฮอตแล้วนะคะ
เก้าสิบเก้าบาท
กดทิ้งเข้ามาเลยครับ
เลิศมากกินน่าอร่อย โอ้ยแล้วก็กิน
ขึ้นฮอตสุดแล้วค่ะ
จริงจ้า
ไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว
จัดไป
เดี๋ยวขายต่อไปแล้วเดี๋ยวขายต่อไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวก่อนเขาปักตะกร้าแล้วหนูกินไปลูก
หายใจบ้างนะลูกหายใจบ้างนะลูก
สองไม้สอง
ช่วย support น้องด้วยนะคะ
สองไม้สอง
ช่วย support ผู้ชาย
คนนี้หน่อย
ด้วยนะคะ
เธอรู้ไหมเธอรู้อะไรไหมเธออยู่ข้างหน้าจออ่ะเธออยู่ใช่ไหมฉันอยู่ตรงเนี้ยน้ำลายฉัน
เขาจับโป๊ะคุณได้นะคะ
เดี๋ยว
พี่แพท
น้ำลายของอาหารหรือว่าอะไร
น้ำลาย
น้ำลายของอาหาร
หิวทุกอย่างเลย
น้ำย่อย
หิวทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยดูหน้าอร่อย
โอ้ยหิวทุกอย่างหิวทุกอย่าง
น้ำพริก
อะไรหมด
น้ำไอ
อ๋อ
อุ้ยเติมน้ำให้น้องสิน้ำน้ำนั้นน่ะ
โอเค ไปตัวต่อไปก็ได้
น้ำมาค่ะ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาเอาหลอดใหม่หลอดใหม่แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงปักหมุดหรือยังปักหมุดหรือยังหนู
ไม่ขึ้นหมุ
โอ้หนูไม่เห็น
ดไม่ขึ้นหมุด
ขึ้นหมดไหมทุกคน
ไม่ขึ้นหมุดล่ะ
หมุนไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ตอนนี้ปักอะไรอยู่คะหนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุก
ปักหนึ่งกระปุกอยู่นะครับ
ค่ะ
ปลา
หนึ่งกระปุกปลาสลิดเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า บาทนะครับหนึ่งกระปุก
ไป
ฮอตเจ็ดสิบแปดแล้ว
ฮอตเจ็ดสิบแปดแล้วขอบคุณครับ
จะถึงร้อยไหมถึงร้อยไหม
ถึงแน่นอนค่ะ
อ่ะทุกคนไป
ถึงแน่นอนค่ะ
ร้อย
คางกุ้งก็เก้าสิบเก้าแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ปักสลับกันแล้วระหว่างคางกุ้งกับน้ำพริกเอาไม่น้ำพริกว่ะปลาสลิดนะคะ
ปลาสลิด
ถ้าเกิดสมมุติว่าปักสลับกันจะบอกนี้ก่อนตะกร้าที่ปักหมุดคือน้ำพริกคางกุ้ง
จ้ะ
หนึ่งกระปุกเนาะส่วนโปรหนึ่งกระปุกสำหรับน้ำพริกปลาสลิดอยู่ในตะกร้าที่สี่นะคะเอ้ยตะกร้าที่สามนะคะ ที่ขึ้นฮอตอยู่ตอนนี้นะ กดได้เลยนะคะ กดและชำระเงินเลยค่ะ
วันนี้ตะกร้าเรามีของหวานไหมครับ
ฮะ วันนี้กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้ เข้าใจไหมล่ะ
เดี๋ยวไปนะ
มันต้องมีของหวานด้วยเหรอ
แรงมากเลยอ่ะ
เอา candy บิง
แคนดี้
candy ของหวาน
พยายามเนาะพยายามเนาะหรือว่าน้องจะกิน
ก็ชื่อแคน
เขาบอกว่าจัดไปแล้วอย่างละสามกระปุกอืมขอบคุณนะครับ
อ่ะน้องบอสพูดให้พี่อีกนิดนึงตัวตัวน้ำพริกค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาเงาะไปให้ค่ะ
พูดตามคิวเลย
ใช่ใช่
กินแล้วเป็นไง
อร่อยมากนะครับทุกคนน้ำพริกชอบสุดคือน้ำพริกคางกุ้ง แต่ว่าคนอื่นน่าจะชอบเป็นตัวน้ำพริกปลาสลิด
ใช่
ใช่เพราะมีแต่คนอยากได้
อ่ะ
คือตัว
ตอนนี้น้ำพริกปลาสลิดหนึ่งกระปุกขายดีมาก
ขายดีมาก กดแล้วจ่ายแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะ คือวันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ ทุกคน กินจนอิ่ม ยังไม่อิ่มหรอกกินได้อีก
กินได้อีกเหรอ
กินได้อีก
มาเอามาเอามาหนูเอามาอีกลูก
ไม่ไม่ไม่อยากกินของหวานแล้ว
เธอ น้องเขาอยากกินของหวานเราจะ
แคนดี้บิงเหรอ
แคนดี้บิงไม่ใช่ของหวาน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ของหวาน
แพตตี้ของของหวาน
แคนดี้บิง
อย่าหาทัวร์มาให้อย่าหาทัวร์มาให้
ทัวร์ลงป้า
อย่าหาทัวร์ให้ป้าลูกขอร้อง
สวัสดีครับทุกคน
ใจมาขนาดนี้นะแม่
ป้าก็กรี๊ดแต่ป้ากลัว
อุ้ยมีคนกดได้ โอ้โหขอบคุณนะครับ
แฮชแท็กอีป้าชมพู
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณออเดอร์นะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้จะปักหมุดอยู่อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีคนรอจ่ายตังค์อยู่แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอคนจ่ายตังค์ก่อน
กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ
ให้เวลาอีกสักสองนาทีเนาะสำหรับน้ำพริกปลาสลิดหนึ่งกระปุกกับคางกุ้งหนึ่งกระปุกนะคะ อะไรคะที่รัก
ขอลิฟต์ด้วยค่ะ
ได้สิคะ
ที่นี่มีแต่บันไดไม่ใช่เหรอ
ขอรีบไปไหนคะ
อ๋อ
อ๋อเติมเหรอคะอุ้ยพี่ทาให้ไหมน้อง พี่ทาให้ไหมคะ
เพิ่งปล่อยแฮชแท็กไปนะคะ
เออเลิศเลิศโอ้ยเนี่ยแพนกล้องไหมล่ะ ยังไงดี
แทนนิดนึงไหมล่ะ
เออ
แม่แม่ไม่ประทาแม่
ไม่ได้หรอก
แดงแล้ว
แม่กลัวทัวร์เหรอ
แม่
สวัสดีครับ First สวัสดีครับ อ่ะ First แบ็คมาอีกแล้ว
กดด่วนจ้า
สวัสดีครับทุกคน
ปลาสลิดขึ้นล้อขึ้นฮอตร้อยแล้วนะครับ
อุ้ยโปรโปรหนึ่งกระปุกขายดีมากแสดงว่ามีคนอยากลอง
อยากลอง
มีแต่คนอยากลอง
ใช่
หนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอ่าใครที่อยากจะอุดหนุนคือวันนี้มีแบบว่าหนึ่งกระปุกให้ด้วยอ่าใครที่อยากไปลองทำไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกคางกุ้งหรือว่าเป็นน้ำพริกปลาสลิดนะครับทุกคนคือน้ำพริกปลาสลิดปลาสลิดบางบ่อด้วย
ใช่
อันนี้คางกุ้งบ่อไหนครับ
เออ
คางกุ้งไม่ใช่ทุกบ่อ
อ๋อไม่ใช่ทุกบ่อเหรอ
ฟิลิปปินส์
ฮะบ่อฟิลิปปินส์เลยเหรอ ไปไกลอยู่เนาะ
บ่อฟิลิปปินส์เลยเหรอ
ไปไกลเนาะไปไกล
โอ้โห
ดึงเพื่อนกลับมา
หมูเกาะอะไร
หมูเกาะ
ช่องแคบมะละกาหรือเปล่า
ปลาสลิดไปเร็วมากเลย
ไปแล้วเหรอ
ตอนเนี้ยจะจะจะถึงห้าสิบกระปุกแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
ขอร้อยกระปุก
ขอร้อยกระปุกนะทุกคนมา
ตามงานไม่ได้กลับ
ใครอยากจะจัดนะ บอกเลยจัดได้เลยนะ
ค่ะ จัดไป
วิ่ง วิ่ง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 ไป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 เลยจ้าปักเลยจ้า
ปักให้แล้ว ให้เต้นเหรอ
เอาเต้นนิดนึง
โอเค
ก่อนลงก่อนลงก่อนลง
ก่อนลงเหรอ โอเค โอเค
เดี๋ยวก่อนลงเต้นให้แต่ตอนนี้เอาร้อยกระปุกปลาสลิดมาก่อน
ขอร้อยกระปุกก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วมา
ใช่
ปลาสลิด
มา
ปลาสลิดมาครับ ปลาสลิดครับ ใครอยากจะจัดนะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูปลาสลิดนี่
น่ารักเป็นคนที่เลิศ
เลิศน่ารัก
ใช่เป็นคนเลิศน่ารัก
อุ้ย
รู้แล้วเดี๋ยวเข้าเลยแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปลาสลิดวิ่งอยู่หนูเข้าใจไหมลูก
ว้ายว้ายปลาสลิดเขาว่าย
ปลาสลิดเขายอดวิ่งอยู่ลูกนะคะ
ว่ายังไงนะว่ายังไงป้าว่ายังไง
แต่ แต่ต้องบอกนะว่าปลาสลิดเราฝ้ายกระปุกหมดแล้วอ่ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นแพ็กเกจสุญญากาศนะแล้ว
มันจะไม่
แพ็กเกจแบบเนี้ยปกติเขาขายกันสองร้อยขึ้น
วันนี้คุ้มมาก
มีคนบอกว่าให้ทานลำไยกระป๋องด้วย
โธ่ตอนนี้ทางกุ้งกำลังตีตื้นมา
โอ้
กุ้งกำลังว่ายน้ำ
คางกุ้งกำลังว่ายน้ำสู้กับปลาสลิด วันนี้เราได้เห็นหลายสารคดีเลย
ฉันชอบ
กุ้งกับปลาสลิดใครจะชนะ
เธอเชื่อไหมว่าฉันน่ะ ถ้าฉันไม่ได้มาสัมผัสน้องบอสวันเนี้ย ฉันก็เฉยๆ แต่วันนี้ฉันก็จะแบบโดนแล้วกูโดนแล้ว
ตกโดน
ทางทางเข้าด้อมอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อ
พี่พี่คะทางเข้าด้อมอยู่ตรงไหนคะ
ไปสนับสนุนน้องเลยค่ะ
เขาบอกว่าหมดแล้ว
อะไรหมด
อะไรหมดคะ
มามามา
ตังค์
อะไรหมด
ตังค์
หมด
หมดแล้ว
เต้นไหวเปล่า
ฮะ
ไหวไหม
ไหวอยู่
ก่อนลงไลฟ์แม่แม่ต้องรอดู
โอ้ยอิ่ม
เรายังไม่ได้เราลงแล้วเหรอ
เอาแคนดี้บิงแคนดี้บิงขึ้นก่อน
อีกห้านาทีต้องลง
ห้านาทีต้องลงเอาแคนดี้บิง
มา
อ่ะสุด
ของหวานก่อนมาของหวาน
ไปอะไรมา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 
แคนดี้บิงกระป๋อง
กระโปรงพี่ตาลพี่ตาลมาทำราคาด่วนค่ะพี่ตาลพี่ตาลมาทำราคาด่วนค่ะ
มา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 
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วน้องต้องลงแล้วนะ